สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องอุ้ยกับอ้ายอ้วนควายดอนคือเก่าจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยกับอ้ายอ้วนก็สิมาเปิดราคาให้พี่น้องเฮาได้รับชมจ้า อ้ายอ้วนเฮากะมีควายแม่ลูกมาเปิดให้พี่ให้น้องเฮา มาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเฮาไปเลี้ยงแล้วก็พัฒนาจ้า เดี๋ยวเฮาไปหาอ้ายอ้วนควายดอนนำกันเลยจ้า ดีใจอ้วน
ดีครับ
โอ้ย มื้อนี้ก็จับเชือกอีกแล้วเนาะ
ครับ จับเชือกอีกแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ได้แบบใดเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้แม่กับลูกครับผม
ได้แม่กับลูกมาแบ่งปัน
มาแบ่งปัน
มาแบ่งปันกันอีกแล้วจ้า
แม่ได้ลูกสองตัว ตัวนี้แหละเป็นตัวที่สอง
แม่ได้ลูกสองตัวตัวที่สอง
ครับ ครับ
นั่นจ้า ย่างกินหญ้าข้างแม่ เป็นตัวผู้คือตัวแม่อ้วน
ตัวแม่ครับผม ตัวแม่
เป็นตัวแม่ อุ้ย เบิ่งเพิ่นย่างกินหญ้านำแม่เพิ่นดูจ้า
ครับ
โอ้ย
เป็นลูกของใหญ่เมืองขอนนะ
โอ้ เจ้าใหญ่เมืองขอน
แม่น
จ้า แล้วบัดนี้แม่เราทันได้ทับอีกไป
บ่ครับ แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่าง
ครับ แม่บ่ทันทับ
แม่บ่ทันได้ทับ แม่ยังท้องว่างอยู่จ้า เอาพี่น้องเบิ่งหน้าเขาเพิ่นดู พุ่น อุ้ย หูจักฮอดกล้องพุ่นน่ะ
ครับผม มันนั่นบ่สูงปานใดดอก แต่ว่ามันหังเลิก หังลามเลิกดี
อ่างดีเนาะ
อ่างดี
จ้า เบิ่งดูพี่น้อง
ครู ลูกให้นะครู
เบิ่งดู เบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำเราดูพุ่น
แม่น
เบิ่งหน้าเพิ่นดูพุ่น
ครับ
มื้อนี้อากาศฮ้อนฮ้อนจ้านี่
ฮ้อน
อากาศฮ้อนคัก เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเด้อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งถุงเท้าเพิ่นจ้า งามจ้า ถุงเท้าเพิ่น เดี๋ยวอุ้ยพาเบิ่งท้ายจ้า
ท้ายดีโพด ตะคากหลังดีโพด นี่ ไว้
ท้ายดีดี เอาเบิ่งตะแคหลังจ้าบัดนี้ ตะแคหลังเปิดดีน้อยอ้วนเนาะ
ลูกเพิ่นนั่น
เอ้ย เบิ่งลูกเพิ่นดูผุนแฮงคักหลายผุน อ่องคอ
ตามอ่องไปเดี๋ยวลูกมันน่ะ
โอ้ แก้มเพิ่นก็โพดเด้ แก้มจ้ำเพิ่นน่ะเด่นเลย ขวัญเป็นไดไอ้อ้วน
ขวัญฮัดไทยครับ ขวัญดีโพด ขวัญ จ้ะ ขวัญงาม แม่เพิ่นก็ขวัญงามคือกัน
ลูกก็เป็นตัวแม่
ลูกเป็นตัวแม่
ถ่ายลูกเพิ่นก็ดีดีเด้พี่น้องนี่
ถ่ายลูกดี
กกหางก็ดีเด้อเด้อ
หัวจุ่มพ่องอยู่จ้ะ
จ้ะ
เขาตัวขั้นต้นเต็ดน้อยๆ หน้าหัวจุ่มพ่อง หน้าหมูท้อง หัวหมูท้อง
อู้ สีแม่เพิ่น
5 เดือน
สีแม่เพิ่นก็งามเด้
สีเหลาเพิ่นเอิ้นสีนี้เอิ้นสีเหลา
พุ่นเพิ่นย่างไปหาหมู่แล้วพุ่น
5 เดือน
ได้ 5 เดือน
ครับ ลูก
5 เดือนนี่ โอ้ย สูงดีแท้ แข้งขาพี่น้องเอ้ย
สูงครับ สูงคือพ่อเพิ่นล่ะ
สูง แล้วก็แข้งขาใหญ่ดีจ้าเนี่ย ลูกสาวเพิ่น
แม่เลี้ยงขอนก็สูงจังซี่แหละ
พี่น้อง บ้านน้องอุ้ยกับบ้านอ้ายอ้วนนั่นบ่ได้อยู่บ้านเดียวกันดอกจ้า แต่ว่าไปมาหาสู่กันได้ง่ายง่าย บ้านอ้ายอ้วนก็คือบ้านบุ่งแสง ตำบลนาชุมแสง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้นชุมแพหนองแกเนี่ยจ้า สิมาหาภูเวียงนี่ หาเราง่ายง่ายจ้า แต่ว่าโทรหาเราโลด โทรหาเราเลยจ้า หาเราเห็นง่าย เดี๋ยวอุ้ยพาเบิ่งลูกเราจ้านี่ โอ้ เบิ่งแข้งขาดูสันดีแท้วะ
ครับ ลูกสันดี
เบิ่งแน่ผุ่น
ลูกหน้าก็ฮู้จัก
โอ้ สามอ่อง
ลูกก็ฮู้จักเลยว่าคือพ่อ
สามอ่องอีกต่างหาก
หน้าลูกเพิ่นสิยาว
หางเพิ่นกะลามดีเด้
ครับ หางดี
หางลามดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยจ้านี่ นี่ พายางวนอีกจ้า
ลูกเพิ่นเซาแดด
ฮ้อนบ่ฮ้อน
จ้ะ หญ้าทางตาต้องหลับตาหิ้มๆ
อ้ายอ้วน บัดนี้จุดเด่นแม่กับลูกคู่นี้มีอันใดแน่ เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังแน่
หน้าเขาเจ้าครับผม หน้าเขาดีครับ เขาเปียงเสียงคันต้นน้อย มาตาจอมไข่ครับผม หน้าธรรมดาครับ บ่ขี้ร้าย แล้วก็บ่ดี ถือว่าเป็นหน้าธรรมดา ครับ แต่ว่าลำตัวเป็น มันแตก มันแบนดี มันลามเลิกแม่มันน่ะ ลามเลิกแบนดี แตกแบนดี
จ้า
ไว้กินหญ้า กินหญ้าก็ดี
แล้วความสูงเราได้จ้ะ
ความสูงนี่ประมาณ 130 นี่นะครับผม
จ้ะ ความสูงประมาณ 130 ครับ แต่ว่าลูกเรา 5 เดือนนี่ โอ้ พี่น้องบ่ขี้ร้าย
ครับ
พี่น้องค่ะอยากเห็นควายแม่นี่เนาะ คันได้เบิ่งได้รับชมคลิปของน้องอุ้ยอยู่ช่องฮักเด้ออีสานชาแนลแล้ว อยากเห็นตัวแท้ก็ฟ้าวมาเบิ่งจ้า
แม่นครับ
คันหมาสากอะ ตะโตนสาดกันเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าความใด อยากให้เห็นคือกันจ้า
ลุยหลายอยู่ แม่ก้อนก็ลุยหลายอยู่ คนก็บ่ได้ แม่ก้อนก็ได้ จ้า ผมก็ขายแล้ว ก็มื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งฮอดเฮือน ผมก็ว่าผมขายแล้วครับ แม่ จ้า แม่ก้อน
อันแม่ที่เขาเปิดเมื่อวานนี่ก็คือปล่อยไปแล้ว
ครับ ขายไปแล้วครับ
จ้า อันก็เหลือแม่นี่แหละจ้า บัดนี้
เหลือแม่นี่
เหลือแม่นี่
แม่เปิดเอาไว้เนี่ยมันเป็นลูกผู้
จ้า
ตัวนี้มันเป็นลูกแม่เนี่ย มันลูกมันนั่นดีครับ ตัวเนี้ยลูกมันบกไง
ลูกดีลูกงามเนาะ
ใกล้สิเพียงแม่แล้ว
สูงดีแท้
5 เดือนใกล้สิเพียงแม่แล้วครับผม ราคาจับต้องได้บ่แพงครับผม บ่แพง
ราคานี่ก็คือ โทรหาเลยบ่จ้า
ครับ โทรหาทักแชทเลยก็ได้ครับผม
จ้า
โทรหาเลย ผมสิบอกราคาครับ บอกเลยว่าราคาบ่แพง ถืก
จ้า ราคาบ่แพง ครับ พี่น้องเฮาสามารถจับต้องได้
จับต้องได้ครับผม
เป็นราคาในเกษตรกรเนาะ
แม่นครับ
จ้า เงียบเยี่ยมจักหน่อยว่าบ่ถึงหลักแสนก็แล้วกันแม่นบ่อ้ายอ้วน
บ่อย บ่ว่าแต่หลักแสน
ถอยลงมาจ้า
หลัก 80,000 ก็ยังบ่ถึงอยู่
จ้า เอาพี่น้อง
ถึงฮอด 80,000 ต่ำ 80,000 อีก ต่ำหลายบาทพร้อม
สามารถโทรหาอ้ายอ้วนเฮาได้เลยจ้านี่
ตำ 80,000 หลายบาท
เอาอ้ายอ้วนเบอร์โทรเนี่ย
098
098
108
108
5478 ครับ
5478 จ้า เบอร์นี้สามารถโทรหาอ้ายอ้วนเฮาได้ตลอด 24 ชั่วโมงจ้าพี่น้อง
รับทุกสายครับผม
จ้า เว้นเสียจากว่าสิหลับ
ครับ เว้นเสียจากจะสิหลับ เพราะว่าผมเป็นคนทำงานกลางคืนผมทำงานดึกอยู่แล้ว
จ้า เว้นเสียจากว่าสิหลับนี่จากกัน
กินหญ้าดีครับ รับประกันเรื่องกินหญ้า ตำหนิบ่มีจักหม่อง
เบิ่งเรากินหญ้าเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่มีตำหนิสักอย่าง แต่ว่าเพิ่นอยากเป็นควายแบบน้อยเนี่ยจากน้อย แต่ว่ามันงามครับ
จ้า
เป็นควายงามน้อยแบบน้อย
อัน คันระดับว่า 130 จังซี่ เอาไปทับพ่อใหญ่ๆ กะส่งลูกเด้ไอ้อ้วน
เด้กะส่งลูกว่าซั่น ทับเจ้าใหญ่ จ้า แมงขอนส่งว่าซั่น
ส่งลูกอยู่เด้อจ้านี่
ครับ ทับเจ้าใหญ่แมงขอนก็เป็นจังซั่น
กกหาง อู้ หางเพิ่นก็ยาวดีจ้านี่
ครับ หางยาวดี
หางยาวดี
เมื่อวานนี่ญาติกัน แม่มัน เมื่อวานนี่ญาติกัน
อันนี้ท้องว่างคือรอเลยจ้า
ครับ ท้องว่าง
อัน
เพราะว่าเจ้าของมันก็บอกว่ามันบ่ทันทับ
อีกอย่างหนึ่ง ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงน่ะ หรือมือใหม่หัดเลี้ยง เพิ่นอาจสิเบิ่งบ่คักว่า
นี่ควายผู้เฒ่าเหรอครับน่ะ
ควายขึ้นจังซี่ จับสัตว์บ่ทันจังซี่ก็พลาดไปเนาะ แต่ว่าคันผู้เฮาเลี้ยงคักๆ นี่ เฮาจับสัตว์ให้แม่นก็ได้ทับแล้วจ้านี่
เพิ่นนั่น มันอยู่ใกล้บักใหญ่เมียงขอนนะ บักใหญ่เมียงขอนมันมาอยู่นำมัน อิหยังบุ เฒ่าแก่อิหยังบุ ได้ยินแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ไปทับ เพิ่นว่า
โอ้ กินหญ้าแม่สะออน สะออนเรากินหญ้าจ้านี่ ครับ ลูกก็เล็มหญ้าดีพุ่น
<laughs>
เดี๋ยวอุ้ยพายางไปเบิ่งลูกเราใกล้ๆ บัดที่นี่พี่น้อง
ใกล้ๆ ครับ
เบิ่งใกล้ๆ เลยจ้านี่ นี่จ้า ลูกเราอายุ 5 เดือนจ้านี่ ผิวพรรณดี อ่องคอ ตาแต้มแก้มจ้ำ เด่นชัดจ้า ถุงเท้าขาวจ้า
กล้วยนอนน้ำขุ่นมาก่อนเลย เลยสีผิว อันบ่งามปานใด
สีผิวจังซี่ พี่น้องบ่ต้องตกใจ ถ้ามีน้ำดีพี่น้องเอ้ย เอาไปเลี้ยง เดี๋ยวก็เปลี่ยนสี
ครับ แม่น อันนี้กล้วยนอนน้ำขุ่น
จ้า เปลี่ยนสี
กล้วยนอนน้ำขุ่นถือว่าได้ส่ำนี้ก็คือโอเคครับผม
เปลี่ยนขน ทายขนไปนี่ เดี๋ยวก็เบิ่งงามขึ้นอีก
แม่น กินหญ้าดี
จ้า
เรื่องกินหญ้าดีสุดยอดเลย เหี่ยนปานใดก็กิน กินหญ้าดี
จ้า
ส่วงน้อย ส่วงคัดโรงเรียนดีโพด แต่ว่าเพิ่นอยากเป็นงามไก่จักหน่อย
จ้า
<coughs> ควายงามไก่ก็เป็นที่ครับผม แต่ว่าลูกเพิ่นดีเด้อล่ะ ให้ลูกดี ลูกหน้ายาวหัวหมูท้อง ครับ ซองสดไตวางขาดีครับผม
ลูกแล้วหนังเหี่ยวแบบนี้โอ้ยถือกหยาคักๆไอ้อ้วนเอ้ย
ครับผม
คุณเต้านมเพิ่นก็ดีเด้จ้านี่
เต้านมดีทั้งลูกทั้งแม่ครับผมมีหอดตั้ง
เต้านมดีจ้ะ
อันใส่บือบ่ใส่บือตุ้นเนี่ยมีตั้งน้อย
เต้านมแต่ละทั้งแม่ทั้งลูกแต่ละตัวนี่จ้ะ
แม่ก็เต้านมดีครับผม
หัวนมยาวดีเนาะ
แม่นครับ เต้านมดี
เอาไอ้อ้วน เดี๋ยวเฮาฝากเบอร์โทรให้พี่ให้น้องเฮาอีกจักรอบเนี่ย
ครับผม 098 ครับ 1085478 ครับผม
จ้ะผู้ใดอยากได้ควายแม่นี่ไปเลี้ยงไปพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
กับฝ้าวกิ้งกังโทรเขาหาไอ้อ้วนควายดอนเฮาได้จ้ะราคาก็คือว่าล่ะจ้ะพี่น้องเฮาเกษตรกรก็สามารถจับต้องได้จ้ะผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงไปพัฒนาพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับ
ฝ้าวโทรหาไอ้อ้วนเลยจ้ะคันโทรซากะ
<laughs>
รอบนี้กับรออีกรอบไหมจ้ะ
เพราะว่าขนดีหนังดีเล็บดีครับผมกล้วยเนี่ยหนังดีขนดีเล็บดีครับเป็นกล้วยเมียพันๆบ้านๆ
จ้า หลายอย่างเด้อ
เราก็สูงกว่าในดอกแต่ว่าเราหังโรงเรียนเบิ่งง่าย
จ้ะ
ครับเบิ่งง่ายสดสอใสครับผมใสสดเบิ่งง่ายโรงเรียน สมส่วนเพิ่นนะครับผม
รับประกันเลยน้อยอ้วนว่าบ่มีขาทกบ่มีหางดอกจ้ะเบิ่งสังวาสการเพิ่นยางเลยจ้ะนี่
เนี่ยครับ
นี่เพิ่นยางให้เบิ่งเลยจ้ะแต่ว่าเบิ่งทรงว่าเราคือสิปวดท้องไทยเราเบิ่งทรง
ว่าอยากนอนน้ำหยาอิ่มแล้วอยากนอนน้ำ
เอาเมื่อนี้น้องอุ้ยกับไอ้อ้วนก็สิได้ลาไปก่อนจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้องผู้ใดอยากได้ควายไปพัฒนาเอาไปเลี้ยงในราคาที่จับต้องได้ในราคาของเกษตรกรเฮาบ้านเฮาน้อยอ้วนเนาะ
ครับผม
กดติดตามไว้จ้าเดี๋ยวกสิพยายามหาควายแม่ใหม่ๆมาให้พี่น้องเฮาได้รับชมอีกเรื่อยๆจ้า
ครับผม แม่นครับ แม่นครับหาได้ก็โพดลงครับผม
จ้า
ก็ซื้อได้แล้วล่ะเลี้ยงว่าซื้อได้ แต่ว่ามันหังเอาไปเลี้ยงอยู่ตุ้มหนึงอ่ะเปิดเท่าละหลายประตูบ่ได้
มันสิสับสนพี่น้อง
มันสิสับสนเพิ่นแล้วก็มันก็บ่ทันได้จับออกจากม้าเลี้ยง
จ้า
ครับผมยังมีอยู่ครับมีหลายอยู่
เฮาก็สิได้หามาให้พี่น้องเฮาเรื่อยๆจ้า
ครับ เพราะว่ามันบ่ทันจับ
เอามื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้า กดติดตามไว้เด้อจ้าสิได้รับคลิปใหม่ๆจากช่องฮักเด้ออีสานชาแนลจ้าสิได้พบพ้อกับน้องอุ้ยแล้วก็ไอ้อ้วนควายดอนได้จ้า